เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase นะครับ แล้วในวันนี้นะครับผมมี mod 3 mod นะครับมาแนะนำให้ดูนะครับ ซึ่งจะเป็น mod นะที่ทำให้ Minecraft ของน้องๆนะครับมันสมจริงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับ mod 3 mod ที่จะพาไปดูกันในวันนี้นะครับไป let's go ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปกันต่อนะครับก็อย่าลืมนะฮะออกไปกดไลค์กันให้หน่อยละกันนะครับคลิปนี้นะขอสักประมาณ 2,500 ไลค์นะครับมันจะช่วยให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะมากขึ้นนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับโอเคครับแล้วก็ mod แรกของเรานะครับแน่นอนนะผมจะต้องพูดถึง mod OptiFine นะครับ mod OptiFine เนี่ยเดิมทีไม่ได้ทำให้ Minecraft มันสมจริงยิ่งขึ้นหรอกนะครับแต่ว่าเหตุผลที่มันเข้ามาอยู่ใน list นี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมี option ที่เรียกว่า shader นะครับสามารถกด ESC Option นะครับ Video Setting จากนั้นเนี่ยกด Shaders แล้วเดิมทีเนี่ย OptiFine เนี่ยก็ช่วยให้Minecraft เนี่ยดูสมจริงขึ้นในบางจุดด้วย ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถที่จะ ตั้งค่า Dynamic Light ได้นะครับ Dynamic Light คืออะไร เวลาที่มันกลางคืนแล้วเนี่ยเราผมถือ Torch นะครับตรงนี้จะสว่างขึ้นมานะครับซึ่งเป็นจุดที่ Minecraft เนี่ยไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือไฟอะไรก็ตามเนี่ยหรือแม้ว่าจะเป็น glowstone นะครับถ้าเราถือ glowstone เนี่ยเราถืออะไรก็ตามที่มันสว่างเนี่ยมันควรจะสว่างใช่ไหมแต่ Minecraft ไม่ได้ทำอย่างนั้นฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลง OptiFine เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันเกิด option นี้ได้ครับแล้วก็นอกเหนือไปจากฟังก์ชันอื่นๆนะครับของ OptiFine นะสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็คือ shaders นะครับเราสามารถที่จะลง shader ได้นะครับเป็น shader pack นะครับซึ่ง shader 2 อันนะครับที่ผมแนะนำส่วนตัวเลยที่ใช้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หนักเครื่องจนเกินไปนะครับแม้จะใช้ High ก็ตามนะฮะจะสังเกตว่าผมเนี่ยใช้ GeForce GTX 960 นะครับก็ไม่ได้แบบใหม่อะไรขนาดนั้นนะฮะไม่ได้ใช้ TI หรืออะไรนะครับและยิ่งถ้าเกิดว่าใช้บนโน้ตบุ๊กผมเนี่ยที่มันเป็นการ์ดจอ TI เนี่ยโอ้โหไททันนะครับยิ่งแบบแรงเข้าไปอีกนะฮะก็ยิ่งแบบสามารถใช้ shader ได้มากขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวจะไปอัพคอมละขอโทษนะครับโอเคก็เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างChocapic shader ให้ดูนะครับและนี่นะครับก็คือ Chocapic shader นะครับดูไหมสวยปะโคตรสวยเลยนะครับแล้วยิ่งน้ำมันดูจริงมากอะ <laughs> น้ำมันดูจริงจนมันขัดกับไอ้ข้างๆที่เป็นบล็อกอะนะครับแล้วก็มีแบบการไล่สีที่สวยงามโคตรๆนะครับ mod นี้นี่คือสุดยอดจริงฮะนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามาอยู่ใกล้ๆกิ่งไม้นะครับจะสังเกตว่ามันจะขยับนะฮะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ซิลเดอร์เนี่ยโหพระอาทิตย์เหมือนจริงมากนะครับส่วนตัวผมชอบน้ำของ Chocapic มากกว่านะครับแต่ว่า ซิลเดอร์เนี่ยมันจะลื่นกว่านะฮะก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วก็มันก็ยังมีอีกหลายๆอันเลยนะครับที่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับสำหรับ Shader Pack นะครับก็สามารถไปใช้กันดูได้นะครับโอเคครับแล้วก็ mod อันต่อมานะครับคือ Dynamic Surrounding นะครับ Dynamic Surrounding เป็นหนึ่งใน mod ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับในเรื่องของเสียงนะครับเสียงคือมันดีมากนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกตเนี่ยมันจะมีเสียงอยู่ใน mod pack ผมตอนนี้นะฮะได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ดูอีกทีหนึ่งนะเวลาเราเดินผ่านกิ่งไม้นะฮะเราก็จะได้ยินแบบเสียงแบบตัวแบบเดินผ่านกิ่งไม้นะครับแล้วก็แน่นอนฮะแต่ละบล็อกนะครับให้คุณค่าเสียงเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับให้เสียงแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งมันไม่ได้เติมแค่เสียงเว้ยมันเติมออโรรามันเติม particle มันเติมแอนิเมชันต่างๆนะฮะมันเติมการโจมตีใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูไปทีละอย่างนะครับโอเคเรามาดูกันที่บล็อกก่อนเลยผมไม่สามารถอธิบายทั้งหมดที่อยู่ใน mod ได้เป็น mod ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมันเติมเรื่องเล็กๆมาแต่มันเติมเยอะมากนะฮะผมก็จะพยายามอธิบายให้หมดแล้วกันนะครับโอเคผมจะเงียบนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับทุกๆบล็อกเลย โอเคครับก็จะสังเกตนะฮะว่าคือบล็อกมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะครับที่มันให้เสียงนะฮะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตอนที่ผมเดินบล็อกเนี่ยมันก็จะให้เสียงต่างกันกับที่เดินบนบล็อกนี้นะครับคือมันมีบล็อกเยอะมากผมจะไม่มานั่งเอาบล็อกทุกอันนะฮะเรียงแล้วก็ให้ไว้ดูนะครับคืออย่างพวก leaf เนี้ยเดินมันก็มีเสียงของมันเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าผมมาโชว์ให้ดูเนี่ยโอ้โหทั้งวันจะสังเกตใช่ไหมว่าในแต่ละ biome เนี่ยอย่าง biome เนี่ย mesa biome มันก็ดูจะเป็น biome ที่มีงูมีอะไรใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบมีอินทรีมีแบบมันเป็นเขาสูงใช่ไหมแต่ละ biome แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเสียงแตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเกิดว่าไปยืนอยู่ในป่าตอนกลางคืนเนี่ย หรือว่าป่าดงดิบเนี่ยเราจะได้ยินเสียง cricket นะครับหรือว่าเสียงจิ้งหรีดนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าไปยืนอยู่ใน taiga มั้งผมจำไม่ผิดจะได้ยินเสียงหมาป่านะครับถ้าเกิดว่ายืนอยู่ใน mesa นะฮะก็จะได้ยินเสียงงูนะครับแล้วก็มันก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับประเภทเสียงที่แตกต่างกันออกไปตาม biome นะครับซึ่งก็ไปลองใช้กันดูได้เดี๋ยวผมจะโชว์ของ mesa biome ให้ฟัง ครับมันก็จะประมาณนั้นนะฮะก็ไปลองดูกับ biome อื่นๆได้นะ biome อื่นๆก็มีเสียงที่เจ๋งแตกต่างกันออกไปนะแต่ส่วนตัวผมชอบ biome นี้ที่สุดนะครับสำหรับเสียงนะมันแบบเสียงมันหลากหลายมากนะมันจะมีเสียงลมเสียงแบบภูเขานะครับเสียงหินเสียงอะไรอย่างนี้เราก็จะสังเกตเห็นนะฮะว่านี่มันจะมีควันขึ้นนะครับอันนี้ก็มาจาก mod นี้เหมือนกันนะครับ mod นี้นะฮะค่อนข้างทำให้ Minecraft สมจริงมากๆนะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำนะครับอยู่มีแบบน้ำไม่ว่าจะเป็นบล็อกเต็มหรือว่าเป็นน้ำไหลนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กับลาวาเนี่ยนะครับห่างกันแค่1บล็อกนะฮะน้ำนั้นเนี่ยจะระเหยนะครับซึ่งไม่ได้ระเหยจริงๆหรอกแต่ว่ามันจะมีควันขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันไหลมาตรงนี้อ่ะปุ๊บตรงนี้ก็จะควันขึ้นนะฮะเห็นไหมว่ามันไม่ต้องเป็นน้ำเต็มบล็อกมันก็ควันขึ้นได้ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมีควันปะทุขึ้นมานะครับมีเหมือนเป็นลาวาปะทุขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งใน Minecraft ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่บ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบละเอียดขนาดนี้ไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับก็คือดีงามจัดๆน้ำใน mod นี้เนี่ยโคตรเจ๋งเลยใต้น้ำนะฮะจะเห็นนะฮะว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะเห็นปะมันจะมีควันขึ้นนะครับไม่ใช่ควันสิเป็นฟองอากาศไล่ขึ้นมาจากในน้ำนะครับแล้วก็จากตัวเราด้วยนะครับก็คือเราหายใจไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูที่ปากผมนะเห็นปะเพราะว่าเราหายใจใต้น้ำฮะมันก็เลยจะมีควัน มีเป็นแบบฟองขึ้นมาคือดีงามจัดๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผม ให้ฟังเสียงตอนว่ายน้ำแล้วกัน แล้วก็ได้เวลาพอดีนะฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่าจะมีอันนี้ใช่ไหมเหมือนว่าจะมีเขาเรียกว่าเป็นหิมะตกนะฮะบางโซนปะเนี่ยโซนเนี้ยถ้าเป็นเมษาจะเป็นแบบควันนะฮะดูดิ คือไม่มีนะฮะไม่มีใน Minecraft นะฟังนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียง weather นะครับ และอันนี้จะเป็นเสียงฝนตกนะครับ อย่างกับ ASMR นะคือมันแบบเสียงมันดีงามมากนะครับก็โหลดไปใช้กันทีนะฮะ please ถ้าเกิดว่าเราคราฟใน mod นี้เนี่ยมันจะเจ๋งกว่าเดิมนะครับฟังนะ ได้ยินไหมไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรายิงธนูที่เราเพิ่งคราฟมาเนี่ยฟังนะ ประมาณนั้นเลยนะฮะคือ mod นี้นี่คือเติมเรื่องของเสียงเข้ามาด้วยนะครับเสียงของการแบบ ยิงธนูอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคือเจ๋งมากนะครับแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะฮะเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับอยากให้ฟังมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆสลับไปนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าทุกๆชุดเนี่ยมีเสียงแตกต่างกันมันจะมีเครื่องมือเป็นเซตนะครับอย่างเช่นเซตที่เอาไว้ทำสวนเนี่ยก็จะมีเสียงเซตหนึ่งนะครับเซตที่เอาไว้ขุดนู่นขุดนี่เนี่ยขุดหินขุดไม้เนี่ยเสียงอีกเซตหนึ่งเซตที่เอาไว้ต่อสู้เป็นอีกเซตหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราทำ crit นะฮะจะสังเกตนะดูนะฮึบมันจะขึ้นฟาวใช่ไหมฮึบปุ๊บขึ้นซาวใช่ไหมมันเป็นศัพท์ที่แบบใช้ในการ์ตูนนะบอฟอย่างเงี้ยคือมันเป็นศัพท์แบบเวลาที่เราโจมตีติด crit นะฮะต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบศัพท์อย่างเงี้ยโคตรเท่เลยแบบส่วนตัวผมโคตรชอบเลยฮะไม่รู้ดิผมชอบตรงนี้มากเลือดจะต้องน้อยกว่า 40% นะครับหลังจากนั้นนะฮะเราจะเห็นบางอย่างนะฮะโอเคมันจะมีเสียงหัวใจเต้นครับ น่าจะได้ยินกันแล้วนะครับนั่นคือเสียงหัวใจของเราเต้นถ้าเกิดว่า hunger เรามันต่ำกว่า 40% เหมือนกันเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงพิเศษอีกเสียงหนึ่ง เมื่อกี้น่าจะได้ยินเสียงท้องร้องแล้วนะครับมันจะเป็นเสียงแบบโครกครากโครกครากนะฮะเหมือนท้องผมตอนนี้เลยต่อมานะฮะจะมีเรื่องของออโรรากับ หิ่งห้อยนะครับโอเคซึ่งออโรรากับหิ่งห้อยเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยน biome เจอแล้วครับนี่ฮะก็คือในเวลากลางคืนนะครับถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในป่าเนี่ย มีโอกาสสูงมากนะครับที่เราจะเจอกับหิ่งห้อยนะครับก็จะเจอหิ่งห้อยอยู่ในป่านะครับอยู่ไกลๆนะสวยมากนะครับผมลืมบอกใช่ไหมว่า mod นี้มันเติมแบบ footstep เข้ามาในเกมด้วยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีแบบรอยเท้าเรานะครับซึ่งสามารถเปิดปิดได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน เราอยู่ในโซนหนาวเนี่ยเห็นไหมปากเราก็จะหายใจเป็นควันนะคือละเอียดมากนะครับ mod นี้พูดเลยว่าแบบวิธีการออกแบบ particle หรือว่าเสียงต่างๆเนี่ยละเอียดโคตรๆผมจะต้องเปิดโลกใหม่นะฮะซึ่งโลกนี้นะผมให้ spawn เฉพาะ taiga เท่านั้นเลยผมจะเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนนะฮะแล้วเดี๋ยวเตรียมดูความเจ๋งได้เลยนะฮะโอเคนะ1 2 3 ดูเชโด แม่งมีออโรราขึ้นด้วยอะแบบ คือ how คือ mod นี้มันเติมออโรราเข้ามาใน Minecraft เฉยเลยเว้ย แล้วแบบดูดิมีหิ่งห้อยฮะ แล้วก็มีออโรรานะครับ โคตรเจ๋งอะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ใครจะว่าไง แต่ผมว่าแบบไม่มีสุดไปกว่านี้แล้ว อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ mod Dynamic Surrounding นะครับ โอเค ไปที่ mod อันต่อไปกันเลย let's go แล้วก็ mod สุดท้ายของวันนะฮะ นั่นก็คือ mod Dynamic Trees นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีต้นไม้นะฮะ หน้าตาแปลกๆนะฮะ ใช่ฮะ มันเปลี่ยนต้นไม้ของเกมไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับเปลี่ยนไปขนาดไหนนะฮะ ก็ดูดิ มันเปลี่ยนไปแบบสุดๆเลยนะฮะ มันไม่เป็นบล็อกแล้วนะ มันยังเป็นบล็อกอยู่แต่แบบมันจะหน้าตาแปลกไปนะครับ แล้วก็ mod นี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราตัดต้นไม้ข้างล่างนะครับ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ต้นไม้มันจะล้มทั้งต้นนะครับ แล้วเวลาต้นไม้ล้มเนี่ย มันจะทำ damage ใส่คนได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันล้มเสร็จปุ๊บแอนิเมชันเสร็จเนี่ย มันก็จะ drop พวก seeds พวก sapling นะครับ พวก logs แล้วก็พวกเขาเรียกว่า stick นะครับ ก็จะ drop ของประมาณนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้นะฮะคือ seed นะครับ seed หรือว่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะมาแทน sapling ในเกมนะครับ sapling ก็คือไอพวกเนี้ยนะฮะ อันนี้เรียกว่า sapling นะครับ มันมาแทนพวกนี้นะฮะ เราจะไม่ได้พวกนี้อีกต่อไปนะครับ เราจะได้เป็น seed แทนนะครับ ซึ่งเวลาเราอยากจะปักต้นไม้ลงเนี่ย เราก็ต้องปักลงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันของการโตของต้นไม้ด้วย ต้นไม้ทั้งหมดในเกมนะที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีApple Pip นะครับ Oak Corn Spruce Cone Birch Catkin นะครับ Jungle Pod Cactus Seed นะฮะ Dark Oak Acorn นะครับ แล้วก็ Acacia Seed นะครับ ซึ่งบางอันส่วนใหญ่มันคือต้นไม้เดิมๆนะครับ ทุกอันคือต้นไม้เดิมหมดนะครับ แค่ว่ามันเปลี่ยนชื่อ seed มันเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมี potion นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงทีหลัง ต้นไม้ที่โตแล้วเนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ จะมีตั้งแต่เวอร์ชันปกตินะครับ จนไปถึงเวอร์ชันที่โตแข่งกับต้นไม้อื่นนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าในธรรมชาติเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยฮะ มันต้นไม้เนี่ยมันจะโตแข่งกันใช่ไหมนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคือมันโตแข่งกันเพื่อแย่งแสงแดดนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันโตใกล้กันมากเนี่ยต้นไม้จะยิ่งเล็กนะครับ แล้วจะยิ่งสูงนะ เพราะว่าจะพยายามที่จะแย่ง เขาเรียกว่าแย่งแสงแดดกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันโตเดี่ยวๆแบบโตค่อนข้างไกลจากต้นไม้อื่นเนี่ย มันจะยิ่งตัวต้นมันจะยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ต้องโตสูงขนาดนั้น mod นี้เนี่ยละเอียดมากนะครับ ละเอียดเรื่องต้นไม้มาก โอเคมาเดี๋ยวลองปักทีละต้นก่อนนะครับ จะเห็นนะฮะว่ามันจะค่อนข้างจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือจะค่อนข้างโตแบบเร็วอยู่นะครับก็เขาเรียกว่ามันจะโตช้าลงนะถ้าเกิดว่าเทียบกับMinecraft แบบปกตินะครับเพราะปกติ Minecraft ถ้า tick speed ประมาณ 20 ก็โตแบบเต็มที่ละนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะแย่งกันโตด้วยนะครับ เพราะขนาดผมว่าผมไว้แบบห่างกันแล้วนะมันก็ยังแบบถือว่าแย่งกันอยู่นะฮะเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต้นไม้มันก็จะค่อยๆโตไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแบบมันโตเต็มที่นะฮะแคคตัสก็โตไปแล้วนะครับแคคตัสมันก็จะหน้าตาประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะมีรากแคคตัสนะครับชอนชัยลงไปในทรายนะฮะแล้วก็ ต้นไม้ต้นอื่นก็จะค่อยๆโตนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งไปสักประมาณ100นะครับเร่งจากเมื่อกี้5เท่าเลย จะเห็นได้ว่านะฮะต้นไม้ในแบบในที่เราปลูกเองเนี่ยมันจะโตช้ามากนะครับเทียบกับต้นไม้ต้นอื่นนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีต้นแอปเปิลเพิ่มเข้ามานะมีต้นโอ๊กนะครับแล้วก็มีรู้สึกว่าต้นนี้ก็จะแบบขัดกันอยู่ป่ะใช่ไหมฮะต้น acacia นะครับขัดกันอยู่นะครับ birch นี่โตเร็วมากนะครับรู้สึกว่าจะแย่งคนอื่นโตได้นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะ spruce มันสูงอยู่แล้วนะครับต้น spruce ก็จะแย่งคนอื่นโตได้มากกว่าต้นอื่นอีกมันก็จะมี potion พิเศษนะครับซึ่งวิธีการ brew นะครับก็น้องๆก็ไปเปิดดูเองได้นะครับแต่ละวิธีมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้หยุดเปลี่ยนนะครับก็คือเห็นไหมว่าเมื่อกี้ต้นไม้มันก็จะโตเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเทน้ำมันนี้ให้กับต้นไม้นะฮะต้นไม้มันจะหยุดเปลี่ยนนะฮะหยุดโตนะครับถ้าผมเร่งทำ tick speed นะครับแบบ2,000ใช่ไหม ต้นไม้ต้นนี้นะครับจะเป็นต้นเดียวนะครับที่ไม่เขาเรียกว่าไม่แบบหยุดเปลี่ยนนะฮะอันนี้เปลี่ยนจากต้นนี้ต้นนี้นะแต่ว่าต้นนี้จะไม่เปลี่ยนละอันนี้มันไม่มีประโยชน์นะฮะอันนี้มันเอาไว้ brew potion อื่นๆนะครับอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนต้นไม้ต้นใดก็ได้นะครับให้กลายเป็นร่างแบบร่างยักษ์ของมันเป็นไม่ได้ว่าเป็นเพราะเราไม่ได้อยู่ในแบบใน biome มันหรือเปล่าวะมันเลยแบบไม่ไปไซส์ยักษ์คือเมื่อกี้ผมเทแล้วไซส์มันใหญ่สุดเท่านี้ต่อมานะฮะก็จะเป็น potion ที่โอเคมันจะทำลายพื้นดินนะจะทำลายแบบ ดินไม่ให้มันแบบมัน fertile นะฮะมันก็จะทำให้แบบพื้นดินมันแย่ลงนะครับหยุดการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับเนี่ยสามารถที่จะทำลายต้นไม้ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็เอาไว้แกล้งเพื่อนมั้งอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราอยู่ในครีเอทีฟเนี่ยเราอยากที่จะต้องเร่งการโตของต้นไม้ใช่ไหมเราก็จะต้อง change แบบ time speed นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางต้นไม้ลงไปนะครับแล้วก็มันคือ bone meal นะครับสามารถที่จะลงแล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นได้นะครับซึ่งยิ่งต้นไม้มันโตขึ้นเนี่ยยิ่งต้องใช้ยานี้เยอะเดี๋ยวผมจะลองนะฮะเอา3 mod นะครับที่รีวิววันนี้เนี่ยมา mix รวมกันให้ดูนะครับว่าใช้ด้วยกันแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับป่ะ let's go